ได้ข่าวว่าเป็นประธานเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพิ่งรับตำแหน่งมาสดๆใหม่ๆเลยนะครับ
อ๋อแสดงว่าผมต้องเรียกว่าท่านประธานใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้ครับ
<laughs> ท่านประธานเนาะ
ก็ผืนนี้ก็ที่จริงผมได้มาโดยบังเอิญนะครับโดยการไปเปลี่ยนธงที่บ้านย่าข้างๆครับแล้วก็ไป้จิกเข้ามา
โอ เอาแสดงว่าขโมยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs>
เรียกว่าไปจิกเข้ามาแต่แต่เขาก็อนุญาตนะครับ
อ๋อ
ใช่
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Athip Channel เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้จะพบกับรายการเปิดบ้านนักสะสม อี พี ห้า นะครับผมวันนี้ผมก็พาทุกท่านมาอยู่แถวแถวสามเสนนะครับกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะครับผมมาพบกับรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนสะสมธงเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ประดิษฐ์ธงด้วยตนเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปพบกับน้องได้เลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ หน้าบ้านน้องแล้วนะครับ ขออนุญาตครับ อ่าน้องไอซ์ครับผมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ ครับ ครับผมเราก็มาอยู่กับน้องไอซ์นะครับสวัสดีครับน้องไอซ์สวัสดีครับผมโอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
สวัสดีครับ ผมไม่ได้เจอนานเหมือนกันนะฮะ
โอ้ <laughs> เออทรงผมเปลี่ยนไปแล้วเรา <laughs> ไม่ได้เจอกันนานนะครับเจอครั้งล่าสุดเมื่อปีหกสองจำได้ว่าตอนนั้นแถวแถวใกล้ๆงานบรม
ใช่ครับ
อ่าน้องไอซ์ก็นัดเจอกับผมตอนนั้นผมบวชอยู่ที่วัดนะครับวัดพรหมวงศารามทีนี้น้องไอซ์ก็นัดเจอกันเขาก็ไปรื้อรังธงผมนะครับผม
ก็นั่งรื้อคนเดียวแหละฮะ
นั่งนั่งรื้อคนเดียวเนาะรื้อไม่พอนะครับผมเรารื้อเสร็จแบบอ่ะไอซ์ช่วยเก็บไว้นะเออนั่งปวดขมุมปวดหัวปวดหัว
เยอะมากเหมือนกันนะตอนที่ผมนั่งนั่งรื้อ
<laughs> เยอะ ครับผมอ่าตอนนี้นะครับน้องไอซ์เรียนอยู่ชั้นไหนครับผม
ก็ตอนนี้นะครับเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ครับ
อืมได้ข่าวว่าเป็นประธานเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพิ่งรับตำแหน่งมาสดๆใหม่ๆเลยนะครับ
อ๋อแสดงว่าผมต้องเรียกว่าท่านประธานใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้ครับ
<laughs> ท่านประธานเนาะอ่ะแล้วได้ข่าวว่าน้องไอซ์เนี่ยได้ประดิษฐ์ธงต่างๆนานาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เวลาว่างผมก็อยากจะลองทำอย่างนี้ด้วยอยู่แล้วครับ
อ่า อ๋อเป็นคนชอบประดิษฐ์นะครับผมเป็นคนชอบประดิษฐ์นะครับก็น้องไอซ์เนี่ยเป็นคนสะสมธงเหมือนกันกับผมนะครับวันนี้ผมก็เลยพามาเปิดบ้านน้องไอซ์นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับผมพี่ก็อยากรู้ว่าน้องไอซ์เนี่ยในการสะสมธงหรือศึกษาธงเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นหรือว่าแรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
ใช่ ก็แรงบันดาลใจนะครับ อย่างแรกก็ตอนเด็กๆผมยังไม่รู้เรื่องว่ามันคืออะไรนะครับ
ครับผม
จนผมได้ไปเปิดช่องช่องหนึ่งนะครับ ช่องพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยนะครับ แล้วก็ได้เจออาจารย์พุทธิพลประชุมผลครับ
อ๋อ ครับผม
ก็ท่านก็เป็นคนที่เรียกว่าบุกเบิกรุ่นบุกเบิกเลยนะครับทำให้ผมเริ่มสนใจขึ้นมาในด้านประวัติธงธงต่างๆอย่างเช่นธงชาตินะคืรับ
ครับผม อ ม
แล้วก็ธงแต่ละรัชสมัยธงพระอิสริยยศครับ
อ๋อ ครับผม แสดงว่าอาจารย์บริพลนี่เป็นไอดอลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เรียกว่าเป็นไอดอลคนแรกเลยครับ
อ๋อ แล้วก็มียังไงต่อครับ มีบทความมายังไงต่อ
ก็คนต่อมานะครับ ก็เป็นคนที่ทำช่องช่องหนึ่งนะครับ ปัจจุบันก็ยังทำอยู่ครับ คลิปแรกที่ผมดูก็เป็นคลิปการสอนพับธงพระปรมาภิไธยย่อพปรนะครับ
ครับผม
เป็นช่องชื่อว่าเอ่อ Athip Channel ครับ
อ๋อ ช่องผมเองครับผม <laughs> ตอนนี้ติดตามผมตั้งแต่ทำแรกๆครับ เมื่อประมาณโอ้ประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับผม
ใช่เลยครับ
เราก็รู้จักกันผ่านทาง YouTube แล้วก็คุยตอบโต้กันเรื่อยมานะครับผม แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผม ก็นี่แหละครับ ก็คือธงเนี่ยมันทำให้คนที่เล่นธงด้วยกันเนี่ยเกิดความสัมพันธ์โดยการศึกษาแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ด้วยกันนะครับผม แล้วก็เนี่ยในเราเนี่ยศึกษามาเนี่ยเราสามารถเอาวิชาทัศนวิทยาที่เราศึกษาแล้วก็สะสมมาเนี่ยนำไปต่อยอดเป็นประโยชน์อะไรได้บ้างครับ
ก็ความรู้ที่ผมได้มานะครับ ก็เป็นประโยชน์อย่างมากในการนำไปใช้ชักใช้ประดับนะครับ ในแต่ละวันในแต่ละโอกาสนะครับ
อืมครับผม
ที่ทางรัฐบาลได้กำหนดออกมา
ครับผม
ก็เราพอเรามีความรู้นี้เราก็สามารถนำไปเผยแพร่ให้คนอื่นที่ประดับนะครับ สามารถประดับได้ถูกต้องนะครับ และก็เหมาะควรตามเวลาที่เขากำหนดนะครับ
ครับผม ได้ข่าวว่าทางหลังบ้านหลังบ้านน้องไอซ์เนี่ยบ้านน้องไอซ์เป็นสถานที่พักราชการใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อ๋อ นะครับผม ทางด้านหลังของน้องไอซ์เนี่ยเห็นมีเสาธงชักด้วยนะครับ เล็กๆนะครับผม เดี๋ยว
ใช่ครับใช่
ค่อยพาไปถ่ายให้ดูนะครับผม แล้วก็ได้ข่าวว่าน้องไอซ์เนี่ยประดิษฐ์ธงเลยเนี่ย
ครับผม
อ่า ประดิษฐ์ธงอะไรบ้างครับ มีอะไรโชว์บ้าง
ก็ ธงแรกนะครับที่ผมได้ประดิษฐ์ <laughs> ขอขออนุญาตนะครับ ธงแรกนะครับ เป็นธงที่ใช้ในสำหรับราชการทหารนะครับ ก็คือธงชัยเฉลิมพลครับ
ครับผม
ก็อันนี้เป็นธงชัยเฉลิมพลนะครับ ที่จำลองมาจากหน่วยทหารมหาเล็กราชรบรักษาพระองค์นะครับ
ครับผม
เนี่ยครับทำมาจากผ้าโทเลนะครับ
ครับ
แล้วก็พวกต่างๆมากมายนี่ผมทำมาจากเส้นด้ายนะครับ เป็นงานประดิษฐ์ที่เรียกว่าใช้ฝีมือนะฮะล้วนๆเลย
ครับผม แล้วผมสังเกตเห็นฐานเสาธงนะครับ เหมือนมากนะครับผม ฐานเสาธงเนี่ยทำจากอะไรครับฐานเสาธง
ก็ฐานเสาธงนะครับ ผมก็ทำมาจากไม้ไอติมเหมือนกันครับโดยกำหนดแบบในกระดาษก่อน
อืม
แล้วก็นำมาตัดจริงครับได้รูปแบบที่เห็นนะครับ
โอ้ นะครับ แล้วเวลาเสียบก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
นี่ครับ
อ่าครับผม
เรียกว่า perfect เลยครับ
perfect ครับผม <laughs> perfect แต่ผมดูแล้ว ยังตอนนี้ช้างยังไม่เสร็จนะครับผม
ช้างหายครับ ยังจับไม่ได้
ครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอดูอันต่อไปครับผม
ก็ธงต่อไปนะครับ เป็น งานประดิษฐ์นะครับ เสาธงราชนาวีนะครับ เป็นโมเดลจำลองนะครับ
อืมขออนุญาตถือครับผมอ่ะอธิบายเลยครับผม
ก็เสานี้นะครับ ผมก็ทำขึ้นมาโดยเทียบจากอัตราส่วนเสาธงราชนาวีนะครับ ที่สูง สิบหก เมตรนะครับ ก็ธงนี้นะครับ
ครับ
เป็นธงที่วาดขึ้นมาจากกระดาษนะครับ
ครับผม
ส่วน object ต่างๆ ผมก็ใช้เส้นด้ายในการทำเป็นเชือกนะครับสามารถชักได้จริงครับ
ครับผม
ตรงนี้ก็เป็นธงยศของทหารเรือนะครับ
อืม อ่า
ตรงนี้เป็นธงเปรปนะครับ
อ่าจริงนะครับท่านผู้ชมครับชักได้จริงนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับผม เผื่อบางท่านเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ้ยมันชักชักได้จริงหรือเปล่านี่ครับนะ อันนี้อัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ
อันนี้อัตราส่วน สามแถบนะครับ สามแถบ
อ่าธงสามแถบนะครับโอ้นะครับผมถือว่า
จำลองมาจากสามแถบ
สุดยอดครับอ่าความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศครับแล้วมีอะไรที่ประดิษฐ์อีกไหมครับผม
ก็ผืนนี้ก็เป็นธงที่ใช้สำหรับองค์พระมหากษัตริย์นะครับ เป็น ธงที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์โดยตรงนะครับ ประชาชนไม่สามารถใช้รับเสด็จหรือประดับได้นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูของสะสมของน้องไอซ์กันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะเราไปชมกันเลยครับเชิญน้องไอซ์ครับ
こんちは鮮やかだよい。夕日。度胸は満点だよい。夕日。いたずら厳しすぎ。夕日。
อ่ะครับคุณผู้ชมครับก็มาอยู่ในช่วงเปิดคลังเปิดกรุนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า น้องไอซ์เนี่ยสะสมธงอะไรกันบ้างนะครับผมอ่ะแล้วก็เราก็มาดูครับว่าผืนแรกในชีวิตที่น้องไอซ์ได้สะสมครับคือธงอะไรครับผม
ก็ผืนแรกนะครับ ที่ผมสะสมก็จะเป็นธง ของพระพันปีหลวงนะครับ
อืมธงพระพันปีหลวงนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ เป็นแบบสกรีนสีขาวนะครับ
ครับผมก็ปัจจุบันก็สีก็ซึมไปกับเนื้อผ้าแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นเป็นตามกาลเวลานะครับ
แล้วก็หายไปแล้ว ครับผม ปีสี่เจ็ดตอนนั้นถ้าปีสี่เจ็ดปีสี่เจ็ดพี่อยู่ประมาณปหนึ่งนะครับผมปีสี่เจ็ดก็เห็นผืนเนี่ยประดับตามท้องสนามหลวงหรือไม่ก็ตามสถานที่ราชการทั่วไปนะครับผมสมัยนั้นต้องบอกก่อนนะครับว่าพิมพ์สีเนี่ยเป็นที่นิยมนะครับผมเนื่องจากราคาย่อมเยานะครับผม
ก็ผืนนี้ก็ที่จริงผมได้มาโดยบังเอิญนะครับ โดยการไปเปลี่ยนธงที่บ้านย่าข้างๆครับ แล้วก็ไปจิกเข้ามา
อ๋อ ไม่ใช่ว่าขโมยใช่ไหมครับผม
ใช่ เรียกว่าไปจิกเข้ามาแต่แต่เขาก็อนุญาตนะครับ
<laughs> อ๋อ
ผืนนี้ก็เป็นผืนที่เรียกว่ากว่าจะตามหามานานนานมากเหมือนกันนะครับ ผืนนี้นั่นเองครับ
ครับผมอ่ะอธิบายเลยครับผม
เป็นธงนะครับ แบบพิมพ์แดงงานพระราชพิธี
ขึ้นหน้าเลย
มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ นะครับ ห้าธันวาปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เป็นแบบพิมพ์แดงนะครับ
อืม นะครับนี่คือพิมพ์แดงครับอันนี้จะเป็นจะเป็น ลายร้านบวรไตรรงค์นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้วมั้งน่าจะไม่เหลือแล้วมั้ง
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ ยังอยู่ครับ ยังอยู่
อ๋อยังมีอยู่นะครับผมแต่ผมสนใจผืนนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ยังมีอยู่ครับ
นี่ครับ ผืนนี้นะครับ อันนี้อธิบายครับ ผืนนี้คืออะไรครับ
ก็ผืนนี้เป็นงานงานหนึ่งที่ผมดราฟขึ้นมานะครับ เป็นงานปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เหมือนกันนะครับ
อื
แต่นี่เป็นไฟล์คนละแบบกับผืนเมื่อกี้นะครับ
ม
เป็นผืนที่ผมทำขึ้นมาเองยังไม่สำเร็จนะครับ
โอ้อันนี้ก็ก็ถือว่าสวยงามครับผม อันนี้ใช้ใช้ปากกาวาดใช่ไหมครับ
ใช่ครับปากกาสีแดง
อืม สวยงามครับนี่คือฝีมือน้องไอซ์นะครับผม โอ้ อันนี้ถือว่าเก่า เก่าใช้ได้เลยครับผม อันนี้คือธงอะไรครับ
ใช้ได้ อันนี้เป็นธงเรียกว่าติดตามหิ้งพระนะครับ ที่ผมไปเจอที่โรงเรียนของผมเองนะครับ
อืม
ถือว่าเป็นความบังเอิญนะครับ ที่ผมไปเจอ เรียกว่าเก่าเหมือนกันนะครับ
อันนี้คือธงสมเด็จพระภูมิพลมหาราชนะครับผม
ด้าน
อันนี้เหมือนจะใช้รับเสด็จก็ได้นะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
ก็สีก็ซีดตามกาลเวลานะครับ
เอ่อ รู้สึกว่าใน Facebook ช่วงประมาณสองปีที่แล้วมีคนนำมาลงขายครับ สีสดๆนะครับผม
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
อ่า นี่ก็คือผืนจริงครับ เป็นงานประกบนะครับสองด้าน ธรรมดาจะมีเสาขาวอันหนึงนะครับ เป็นหัวบัวครับแต่อันนี้ไม่มีเสาแล้ว
ใช่ครับ เสาก็หายตามกาลเวลา
อ่า ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราขยับนิดนึง
เป็นธงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ สมัยที่ท่านเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารอยู่นะครับ
ครับผม
เป็นแบบมวกแล้วมีสายฟ้าอยู่นะครับ เป็นแบบพิมพ์สีขาวลงบนพื้นธงสีน้ำเงินนะครับ
อืม นะครับผม เป็นมวกพิมพ์ขาวนะครับผม เป็นตาพระเกี้ยวด้านบนนะครับผม ตอนที่รัชกาลที่สิบนะครับ หรือในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ย ยังทรงเป็นมกุฎราชกุมารอยู่นะครับผม อ่าครับ โอ้ อันนี้เป็นผ้าอะไรครับเนี่ย
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม โอ้ แปลกครับ ผ้านี้ไม่เคยเจอครับ
ไม่เคยเจอ
อ่า อันนี้ เดี๋ยวไปเหยียบนิดนึงนะครับท่านครับท่านประธาน <laughs> อ่าครับ อ่าเชิญเลยครับ
เป็นธงพระปรมาภิไธยพปรนะครับ แบบพิมพ์สีแดงนะครับ ก็เป็นลายที่เจอกันโดยทั่วไปนะครับ ในสมัยก่อนธงผืนนี้นะครับ
ครับ
ผมก็ได้ซื้อมาจากร้านบวรสโตร์นะครับ ที่สะพานวันชาติ
ครับผม ยังมีอยู่ไหมครับตอนนี้
ก็ยังมีอยู่นะครับ
อืม ดูจากเชือกนะครับผม อ่า เชือกนี่ อ่ะ คุณผู้ชมท่านจะเห็นนะครับ ขออนุญาตครับ เชือกนี่เป็นคล้ายๆกับเชือกผูกรองเท้าครับ ผมขอใช้คำนี้นะ คล้ายๆครับผม คล้ายๆนะ เพราะว่าผมเห็นบางผืนเนี่ยบางทีมีด้ามไฟผูกรองเท้าด้วย ครับผม ก็แปลกดีครับ อ่า อันนี้ธงอะไรครับ
อันนี้เป็นธงฉลองสิริราชสมบัติครบ
น้องไอซ์
ห้าสิบ ปีนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ
เป็นธงขนาดเบอร์เก้านะครับผม
ใช่ครับผม
ผมว่าดูจากลายร้านเนี่ยน่าจะเป็น อ่า ร้านแสงเจริญใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นธงจากร้านแสงเจริญนะครับเบอร์เก้า
ผมว่าซื้อไปซื้อตอนที่เราไปด้วยกันหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ
ใช่ครับ ใช่
แต่ตอนที่ไปตอนที่ผมบวชนะครับผมไปบวช อ่า ทางร้านสมัยนั้นน่ะมันมีเบอร์หกกับเบอร์เก้า ตอนนี้เบอร์หกหมดแล้ว แต่ได้เบอร์เก้านะครับผม ผืนละเก้าสิบบาทเมื่อผมจำได้นะ
เก้าสิบบาทตามเบอร์นะฮะ
ตามเบอร์ครับ ใครสนใจก็ไปหาดูนะครับผม น่าจะยังมีครับปัจจุบันนี้
น่าจะยังมีนะฮะ
อ่าครับผมอันนี้ก็เป็นผืนใหญ่เช่นเดียวกันนะผืนในชุด รัชกาลที่เก้านะครับผม โอ้โหโอ้ลายเดียวกับพี่เลยนี่หว่าอันนี้จากร้านไหนครับผม
โอ้โห อันนี้จากร้านน้องนัทครับ
น้องน้องนัท
ใช่
อ่าครับผมนี่คือ
ผืนนี้นะครับเป็นธงพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบนะครับ ก็ผืนนี้จะมีข้อ สังเกตอยู่จุดหนึ่งนะครับ ตรงฟอนต์นะครับ ตรงนี้จะมีลายที่ซ้อนกันนะครับ ลายซ้อนกัน
ครับ ลายซ้อนกัน
ใช่ครับตรงนี้ครับมีจุดผิดพลาดอยู่
อ๋อครับผมนี่นี่นี่จุดพลาดนะครับลายซ้อนซ้อนกันนะครับผมเหมือนสกรีนพลาดนะครับผม
แต่สีนี้มันมีข้ออย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราพับแล้วแกะออกมาจะมีเสียงแบบ
สียางครับผมต้องบอกว่าถ้าเราเก็บในอากาศร้อนนะครับมันจะละลายละลายเสร็จแล้วเนี่ยพอเราแกะมามันจะ มันจะเหนียวครับมันจะติดกันเป็นปื้ดๆนะครับผมเวลาดึงมันจะ
ต้อง
ถ้าค่อยๆครับถ้าเราปื้ดทีเดียวเนี่ยคือ
ไปนะครับ
หมดครับ วิธีพับเลยเขาต้องให้ไม่ให้เอาสีชนกันก็เลยต้องพับไม่ให้สีชนกันครับผมเวลาแกะมันจะได้ไม่โดนครับแต่ไงมันก็มันก็โดนบางส่วนครับผม
มันก็โดนบางส่วนนะ
เชิญครับเชิญครับผืนต่อไป
ผืนนี้เป็นผืนที่ผม ได้มาด้วยความบังเอิญนะครับ
อืมบังเอิญนะครับ
ตอนที่ผมไปร้านสมใจ
อ๋อ บังเอิญพอดีไปจีบลูกสาวแม่ค้านะครับผม <laughs> ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นธงสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับ แบบพิมพ์สีแดงผืนนี้ไปเจอโดยบังเอิญจริงๆครับ
พิมพ์ ครับตอนอันนี้เป็นตราตอนงาน ฉลองนะครับผมครบเก้าสิบพรรษาของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับก็คือพระศักราชองค์ที่สิบเก้าอ่าเมื่อผืนนี้ผลิตเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับผมเพราะว่าดูตามปีนี่เลยครับปีที่ออกตรานะครับผม
เรียกว่าเป็นผืนที่ผมไม่คาดคิดว่ามันจะมีอยู่นะครับผืน
ครับผมแล้วก็มีรุ่นน้องบางคนไปเห็นแบบพิมพ์สีนะครับผม นะเดี๋ยวเราต้องไปบุกนะครับผมนะครับ
ต้องไปบุกซะแล้วครับ
โอ้อันนี้คือสิ่งที่เราตามหาอยู่นะครับผมผมว่าจะซื้อต่อแล้วครับ
<laughs> อันนี้ก็ได้มาจากการแลกเปลี่ยนธงเหมือนกันนะครับ
นี่ครับมาจากการแลกเปลี่ยนธงนะครับโอ้นี่ธงตรา ปี ห้าสองนะครับผมออกแบบโดยกรมศิลปากรนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าอันเนี้ยประชาชนไม่ได้ออกแบบนะครับผมกรมศิลป์เป็นคนออกแบบนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับผม
ปีห้าสองนะครับ
เพราะว่าถ้าถ้าสงสัยอะไรเข้าไปดูในคลังตราของกรมศิลป์นะครับเพราะว่ามี มีการที่ระบุไว้ว่ากรมศิลป์เป็นคนออกแบบนะครับผม
นี่แปดสิบสองพรรษานะครับ
ครับผมก็ตรงพปลเนี่ยจะคลิปด้วย สีทองนะครับผม แล้วก็ตรงพระพระมหามงกุฎเนี่ยจะเป็นขอบแดงกับรัศมีก็เป็นสีแดงนะครับผม
แดงนะครับ
อ่า
เหมือนว่าเขาจะสกรีนซ้อนด้วยมั้งครับเส้นมันหนาๆนะครับ
ใช่ครับน่าจะสกรีนซ้อนนะเพราะว่ามีเส้นทับไม่เท่ากันครับตรงแถวลิดตรงแถวระบายครับผม อ่าก็เป็นผืนที่หายากนะครับ ครับผมคุณผู้ชมก็มาถึงกับผืนสุดท้ายนะครับผมเพราะว่า น้องไอซ์โชว์เยอะมากนะครับผมจน
เยอะมาก
ลายตาครับตอนนี้ลายตามากจนเนี้ยผืนสุดท้ายแล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าเป็นผืนอะไร
ผืนนี้นะครับเป็น ผืน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ แบบพิมพ์สีนะครับ
อืม รู้สึกว่าน้องไอซ์นี่ชอบปีสี่เจ็ดเนาะ
ใช่ครับ
ครับ เป็นชอบเป็นชีวิตจิตใจนะครับผม <laughs> อืม
ผมว่าลายมันสวยดีนะครับ
ครับผม อ่า อันนี้ได้มาจากไหนครับ
ผืนนี้นะครับได้มาด้วยความบังเอิญอีกแล้วนะครับ ผืนนี้ได้มาจาก แถวบ้านตานะครับ จังหวัดสุพรรณ เนื่องด้วยตอนนั้นผมนั่งพยายามนั่งรถกลับบ้านนะครับแล้วก็ผ่านวัดวัดหนึ่งพอดีนะครับ
ครับ ครับ
วัดน้อยในนะครับ ถ้าจำไม่ผิด
ครับ
แล้วก็ได้เห็นธงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยครับ ประดับเต็มวัดเลย ผมก็เลยแวะเข้าไปสักหน่อยนะครับ
อ
แวะเข้าไปหน่อืย
ม แวะไปหน่อยนะครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ไปหาหลวงพ่อนะครับ ที่อยู่แถวนั้นนะครับก็ขอสักสองสามผืน
ครับผม ครับผม
นะครับ ท่านก็อนุญาตนะครับผมก็เลยไปถอนมาเลย
อืม ถอดมาเลยเหรอครับ ถอดจากเสาครับผม
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
แถวนั้นเสาก็เลยว่างเลย
อ๋อว่างเลย ถ้า ถ้าไม่ขอหลวงพ่อเลยผมว่าน้องไอซ์หยิบไปทั้งเสาครับผม
ใช่ครับ
<laughs>
<laughs> ก็วันนั้นนะครับ ผมก็ได้มาทั้งหมดสองผืนนะครับ เป็นพิมพ์สีผืนนี้นะครับ แล้วก็เป็นสกรีนสีขาวอีกหนึ่งผืนนะครับ ผมได้มาทั้งหมดสองผืน
อืม
เป็นเบอร์หกทั้งคู่ครับ
ครับผม ครับผมคุณผู้ชมครับก็มาอยู่กันท้ายรายการแล้วนะครับ เป็นไงครับกับน้องไอซ์นะครับผมผู้ประดิษฐ์ธงและก็สะสมธงนะครับผมประดิษฐ์ธงนี่เกี่ยวกับทหารหมดเลยนะครับผมได้ข่าวว่าน้องไอซ์อยากเป็นทหารใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็นิดหนึ่งครับ
อ๋อนิดนึงนะครับผม
ครับ
นิดนึงนะครับผมก็ดูจากทรงผมมันน่าจะเป็นทหารในอนาคตนะครับผม <laughs> อ่ะสุดท้ายนี้ก็อยากให้น้องไอซ์ฝากข้อคิดให้กับ คุณผู้ชมที่ชมรายการครับว่า ถ้าเราอยากสะสะสมและก็ศึกษาธงเนี่ยเราควรเริ่มต้นยังไงครับ
ก็สิ่งแรกนะครับที่เราควรจะสะสมธงนะครับ เราก็ต้องมีเป้าหมายนะครับว่าเราสะสมนะครับ เราสะสมไปเพื่ออะไรนะครับ
ครับ
เพื่อความอยากได้หรือเพื่ออยากจะศึกษามันจริงๆนะครับ เรานะครับก็พยายามอย่าสะสมทีละเยอะๆนะครับ ค่อยๆทยอยสะสมไปเรื่อยๆนะครับตามที่ตัวเองไหวนะครับ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าถ้าเกิดเราสะสมทีเดียวรวดเดียวเลยนะครับ กำลังทรัพย์เราอาจจะไม่ไหวได้ แล้วก็อาจจะเป็นภาระของผู้ปกครองหรือภาระของเราได้นะครับ
อืม
ก็ให้เราศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ถึงข้อดีถึงประโยชน์นะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ความหมายต่างๆ เกี่ยวกับธงนะครับ แล้วก็เราจะสามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับการสะสมตรงนี้นะครับ
อืมนี่คือข้อคิดนะครับจากน้องไอซ์นะครับผมสำหรับวันนี้รายการเปิดบ้านน่าสนก็ขอบคุณน้องไอซ์มากเลยครับขอบคุณครับผม
ครับ
ครับผมนะครับคุณผู้ชมครับก็มาถึงท้ายรายการนะครับผมผมจะไปเปิดบ้านที่ไหนต่อก็รอติดตามผมด้วยนะครับผมผมอาจจะทำช้านิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ผมก็มีภารกิจเยอะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ผมกับน้องไอซ์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บบ๊ายบาย
ับ
愛してる。好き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 。一休さん。